สวัสดีครับ วันนี้ บ้านนอกดาว Channel เปลี่ยนสไตล์ครับ มารีวิวถนน <laughs> ถนนที่ว่าคือวันนี้คือถนนพระรามสองครับ ป้ายบอกข้างหน้าฮะป้ายบอกข้างหน้าเขาบอกว่า อ่ากรุงเทพอ่าสมุทรสาครนะ ตอนนี้ อยู่บนถนน พระรามสองครับ ฝั่งซ้ายที่เป็นวัดน่ะนั่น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 วัด วัดเขาเรียกวัดตะคอยนะเออวัดตะคอย โอ้โหพี่ พี่เอ้ยนิดเดียวเองอย่าอันตราย เห็นไหมสิบล้อเบียดนะ สิบล้อต้องอยู่เลนซ้ายสุดนะครับ เบียดขึ้นมาอันตรายโคตรๆเลย เออนี่พูดหยาบปะ ไม่ได้พูดหยาบครับไม่ได้พูดหยาบ <laughs> ต่อไปนี่ต้องพูดโอ้อารมณ์แบบมาต้องบิ้ว สวัสดีครับขอโทษนะฮะที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ ไม่ใช่ความรุนแรงครับ <laughs> ตอนนี้อยู่บนถนนพระรามสองนะครับก่อนที่จะถึงเอา เอา สมุทรสาครครับ ข้างหน้านะฮะ กำลังขับรถไปกรุงเทพครับแต่ว่ารีวิวถนนมาฝากครับ เกาะกลางครับที่เห็นนะกั้นเหล็กนะฮะแล้วมีแท่ง barrier แล้วเอาเหล็กมากั้นก็คือมอเตอร์เวย์ครับ สมุทรสาครสมุทรสงครามแล้วก็กรุงเทพครับ กำลังทำครับตอกต่อเสาเข็มตอกต่อหม้ออยู่ครับไม่ใช่เสาเข็มนะเขาไม่ลงเข็มนะ ต่อหม้อฮะต่อหม้อเสาสะพะเสามอเตอร์เวย์ครับ พี่ครับอย่าเบียดนะครับผมกลัวนะครับ สิบล้อก็ขับไปเลนตรงๆนะครับ นะรีวิวบ้านมาเยอะแล้วครับเปลี่ยนสไตล์ครับมารีวิวถนนดูบ้างครับ โอ้โหดูฮะข้างบนครับข้างบนกำลังก่อสร้างอาจจะมีย้อนแสงนิดหน่อยอย่าว่านะครับ นะอย่าว่า รีวิวถนนอยู่ถนน พระรามสอง ช่วง วัดตะคอยครับประมาณ สัก ห้ากิโลเมตรก่อนจะถึง เกือกม้า ตรงที่จะชิดซ้ายแล้วก็ขึ้นสะพานข้ามฝั่งไปทางด้านขวา ไปออกอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาครนะครับ เพื่อนๆไม่เคยมา ก็อาจจะนึกไม่ออกเนาะผมพยายามอธิบาย กิติมาครั้งแรกก็หลงนะครับเคยมาขายของครั้งแรกก็หลงตอนแรกก็เวลาก็บอกรายละเอียดมาก็กลัว ครับเดี๋ยวนี้สบายสบายครับชิวๆครับวิ่งทุกวัน <laughs> วิ่งบ่อยๆรู้แล้วครับรู้แล้วคนเรามันต้องโง่ก่อนฉลาดใช่ไหมครับเออก็ไม่เรียกว่าโง่หรอกครับเรียกว่าไม่รู้ดีกว่าครับกิติไม่รู้ครับ <laughs> ตอนนี้รู้แล้วครับ ไปโลดเลยครับโอ้โหตรงกลางอะนะครับกำลังทำมอเตอร์วงมอเตอร์เวย์นะครับวิ่งข้างบนนะครับ เดี๋ยวสักวันต้องมีโอกาสรีวิวมาฝากนะครับ วันนี้ก็ขับรถมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะครับ มาตามถนน เมื่อกี้มาจากวังมะนาวสมุทร จังหวัดราชบุรีนะฮะอำเภอปากท่อนะ แยกวังมะนาวครับแต่ว่าขึ้นสะพานชิดซ้ายขึ้นสะพานแล้ว ข้ามฝั่งมา จังหวัดสมุทรสงครามครับแต่มาเริ่มถ่ายคลิปตรง วัดตะคอยครับวัดตะคอยชื่อเต็มว่าวัดอะไรไม่ไม่แน่ชัดครับอย่าว่ากันนะครับ มีอยู่สัปดาห์นึงมีประมาณสองวันมีตลาดนัดอยู่ครับ วัดตะคอยก็เยื้องๆกับ วัดเกตุมวดีครับเกตุมวดีฝั่งสงข้ามนะครับมีตลาดนัดเหมือนกัน นะครับเมื่อก่อนจัดในวัดเดี๋ยวนี้จัดออกนอกวัดแล้วนะฮะวัดเกตุมวดีตลาดนัดครับ <laughs> เคยมาขายแล้วครับโอ้ยขายได้สองร้อยครับ ขายได้สองร้อยครับไม่ว่ากันนะครับนี่นะครับผลงานของใครไม่รู้นะครับ <laughs> พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกต้องของลุงตู่นะครับ ถนนหนทางนะฮะนี่ นะครับ เดี๋ยว กลับไปเที่ยวนี้เดี๋ยวฝึกพูดนะพูดจริงนะครับรับประกันว่าพูดจริงนะสองอย่างที่ต้องทำฝึกพูดแล้วก็ ทำช่อง Channel เล่าเรื่องผีผีครับ <laughs> บรรยากาศสุดยอดเลยครับยามเช้าพระอาทิตย์เห็นไหมฮะนี่เมฆบังนิดนึงฮะเดี๋ยวถ้าหลุดเมฆนั้นก็ จะหลุยเลย นะครับ รีวิวถนนตอนนี้กำลังจะขึ้น สะพาน ข้ามแม่น้ำครับ เขาเรียกว่า แม่น้ำ ท่าจีนครับ นะไม่ใช่แม่กลองนะแม่กลองอยู่สมุทรสงครามนี่ฮะข้ามสะพานนะฮะ แม่น้ำท่าจีนแม่น้ำใหญ่นะครับโอ้เหมือนก็ใหญ่เหมือนกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนะไหลลงสู่ นะสมุทรสาครปากน้ำอ่าวไทย นะครับ แม่น้ำท่าจีนโอ้ยกว้างขวางดูที่สะพานนะครับ ตอนนี้ลุงตู่กำลังพัฒนาประเทศนะครับ พัฒนาประเทศนั้นกำลังตอกเสากำลังลงต่อหม้อนะฮะ แต่พอไปถึงสมุทรสาครนี่ลงได้เยอะแล้วนะฮะเป็นเป็นรูปเป็นร่างเลยครับเดี๋ยวได้รีวิวให้ดูครับ ผมเอาคลิปหนึ่งก็พอประมาณนะครับผมเอาแค่ อ่าตรงนี้แล้วกันนะครับเอาแค่คลิปตรงนี้แล้วกันก็ประมาณหกนาทีกว่าๆเจ็ดนาที เพราะว่าอยากให้เป็นคลิปที่สั้นๆนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวต่อครับตรงนี้ซ้ายมือเขาบอกว่าตลาดทะเลไทยนะ ตัวเมืองของสมุทรสาครแล้วครับเข้าตัวเมืองก็ต้องชิดซ้ายข้ามสะพานข้างหน้านะครับเห็นไหม นะตรงนั้นจะมีตลาดต้นสนอยู่ตรง แยกนะครับตลาดต้นสน ในปราซ่านะครับมีวันพุธวันเสาร์แล้วว่าน่าจะมีวันพฤหัสด้วยครับ โอเคครับกดไลค์กดแชร์กด Subscriber ให้ Channel ของเอ่อกิติด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการถ่ายทำวิดีโอแต่ถ่ายแบบไม่ง่ายนะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ